สวัสดีค่ะ
ก็จะตำบักฮุง
อยู่กับช่องย่าอาชิกกอกนะคะ
บนหัวแล้วบ่แม่นเที่ยงเนาะบนหัวเข้าบ่ายแล้ว
โอนอัวแล้วพี่น้อง
โอ้โอค่ะบาย
ข่าวบาย
อืม
มันกลายเที่ยงแล้ว
อ่ะ น้องปูก็ ตำหมักฮุงข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ภาษาก็จะลวกเส้น ลวกเส้น
จัดเมนูให้สวนะคะ มื้อบ่ายๆนะคะ ส้มตำเด้อพี่น้อง ส่วนภาษาก็ เพิ่นสิเฮ็ดหยังกะเบิงเพิ่น
เฮ็ดนี่ละ
เอา หาทับที่ที่จอด บ่เผ็ดว่าติเอาพริกแห้งบ่หรือเอาพริกหยัง
ภาษาก็จะลวกเส้น พริกแห้ง
ยังจะเอาพริกแห้งก็แซ่บ
แล้วแต่โต
ใส่ผสมกัน
อืม
นี่เราก็ใส่พริกแล้ว
อ่ายังบ่ฮ้อน แต่ว่ามันลวกแล้วมันจะได้ลงนี่เลยเหรอ
หนึ่งปึก แล้วก็ใส่กระเทียมไปสองหัว เราก็จะใส่
ค่อยคีบเอา
เอามะเขือเยอะปุ๊
ฮะ
เอาอยู่มะเขือ
มะเขือเหลืองเอาไหม
แม่เคยเอามาซอยเสือนะมะเขือ
มันละเอารส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อยเด้อพี่น้อง
แม่นแล้วว่าเอา
ใส่น้ำตาลไป หนึ่งกรุบนะคะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซ่าน
แล้วก็จะตำนะคะ ตำพริกก่อนให้ละเอียด เราจะใส่มะเขือเทศ
ไปเลาะหาเห็ดบ่ลุงเสือ
มึงเสือไปลอกหาเฮ็ดละ
คันคอยบอกว่า
เราถาม เราถามเฮาที่ได้ว่าเฮ็ดมองนั้นมองนั้นเลย
คอยบอกว่าคือบ่ไปหาเลาะหาเห็ดละโงกมันออกแล้วโอ้ยเห็ดตัวใดสิทันได้ออกเขาว่า
ไป
เถียงข่อย
ไปกับเท่าเลยสิ
อืม
มะนาว
ยามฝนฝนว่าอ้าวก็ฝนปานไหนอันนี้ก็ได้ว่ะ
เราไปแล้ว
มา
คอยเว้าอยู่บัดเพื่อเพิ่นไปแหละ
ย่าที่เบิ่งกล้องนะคะมันเห็นหัว
เป็นแนวใดบัดนี้เผาทิ่ม
เห็น
โอเค
ซื่อๆ
ชัดเลย ของยาแล้วบ่เห็นสิ
นี่ล่ะก็ลวกเส้นนะคะจะกินกับตำบัก
แล้วก็จะใส่
ปุ๊บจะตำบักหุ่ง
มะเขือ
ลวกให้มันดีสักหน่อย
เอากินกับตำมะฮุ่งเสร็จเนาะพักนี้เนาะ
เออกินกับตำบักหุ่งหั่นละ ว่าผักยอดอันนั้นมันกินกับตำบักหุ่งเดี๋ยวบ่เอาแต่ยอด
มันก็บ่ได้แล้ว
ผักขาหั่นล่ะวะ
แล้วแต่ยอดเอาเลย
เราว่าสิแกงหน่อไม้ จากเราไปใส่บุคือบ่มากินตำบักหุ่ง
ลาว่าสิ
ผู้ใด
นู่น
ประดาน่ะย่างบ้าๆอยู่หุ่น
เราก็สิมา
ตามแล้วเราจะมา
ไม่ได้สิแล้วแล้วเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะก็ได้ยินได้เห็นสุข
ไม่ได้สิแล้วแล้วได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
หาเฮ็ดก่อนว่าซั่นล่ะ
หาเฮ็ดสิเลอเฮ็ดอ้อบอก
บ่แม่นล่ะ บ่แม่นล่ะอยากให้ข้อยแกงหน่อไม้อีกบ่
เฮ็ดอีหยังบาทนี่
เราเยอะเก่งรู้ไหมบอก
เราก็เลยไปหาเครื่องให้ข้อย
ไปหาเห็ดหาเห็ดหาเครื่องเธอ หาเครื่องเธอโต
อืม
เห็ดสิเลออ๋อแล้วว่าถมกันแล้ว
ยากแล้ว
พิมพ์ได้ป่วย
หึ เอาถาดมาใส่เลือกสิใส่นี่บ่
เสื้อนี่เลยแหละเสื้อนี่เลยละปุ๊
เอาออกใส่นะ
นานแล้วเนาะโอ้
โอ้ยใจเย็นนะ
นั่งถ้ากินนี่
ฮะ เห็ดนี่บ่ลุงเสือ
นั่งตากินก็ยังมายากหมู่อยู่ติ
เราหาอย่าง
เห็ด โอ้เขาว่าจะไปหาเห็ด เห็นบ่ บ่
จักดอกแล้ว
แซ่บบ่เนาะ ภาษาชิมเนาะค่ะ อือฮึ เค็มบ่
ใช่ล่ะอันนั้นไหม กระเทียมเจียว
เดี๋ยวนั่นล่ะ
แซ่บแล้วค่ะ
นี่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 แม่อันนี้บ่
โอ้นี่
แม่นบ่เฮ้ยอ้าวนี่น่ะ
ในนี่โอ้ยจอย หลุดมือนี่เหียเด้
จุ๊บ
นะ มาได้กินตำหมู
เอาลุงเสือกินข้าวยังเงอ
มา กินตำบักหุ่งเค็ม
เค็มบ่
เค็ม
ว่าแหละตัวปลาแดกปลาสีสดเหลืองนะเข้ม
บ่
อืม มันบ่ได้
เขาจะตำมะฮุ่งจะแกงรู้ไหมบ่
นัวคืออันสีแดงเลย
แต่พอดีกินกับข้าวปุ้นกับเส้น
อ๋อพอดี
โอ้ยปานนั้นว่าสิเอามือมา
นี่ค่ะ
กินกับข้าวปุ้น
เราก็จะเอาอันนี้
ข้าวปุ้นลุย
พักก่อนพักก่อน
เป็นอะไรล่ะปุ๊เอ้ย
ไม่เป็นยัง
ลุย
มันนิ่มเกินเหนียว
อุ้ย
เอาเลยมันจังบ่ได้หยำยาก
มะเขือ นี่มะเขือนี่ เรียบร้อย ข้าวปุ้นเทลงไปเลย
บินลอยไปคือได้กระโปรงใส่
โอ้ย
ใช่ปะ
คลิปบ่
ใส่น้ำปลาบ่เนี่ย
FC ส่งให้
เรียบร้อยนะคะเมนูส้มตำ
โอ้ มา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 
นี่ค่ะเมนูส้มตำนะคะ ภาษาก็นู่นลวกเส้นนะคะภาษา
ไปแล้วลุงเสือกลับแล้ว
เลยเฮา
ถาดเดียวได้บ่
เนาะมันจังแซ่บเนาะ
ใส่โลด
ใส่รสใส่รสมันจังบ่ได้อันนี้
มันจังนัวเข้ากันเลย
จังนัวเข้ากัน
อ้าว
เมนูมื้อบ่ายนะคะ
กินสาย
เมนูมื้อแล้วลุงเสือ ไปแล้วนะคะ ลุงเสือ
ตามาเด้อ
เอารถไถส้มออกจากพื้นที่ไปแล้ว น้องแนนก็ไม่กินข้าวก่อนเนาะกลับไปแล้ว
น่าจะกินหัวเทียมก่อนเนาะ
น่าจะกินข้าวเที่ยงก่อนไป
ใช้เห็ดนะ
มาเข้าไปหาเห็ดเพิ่นถุงไป
หาใส่
เขาบอกว่าเก็บ3 มื้อแล้วมองเข้าไปนี่เขามาเก็บ3 มื้อแล้ว
เขาเก็บอยู่ว่าเขาคืออัดนี่เขาคืออัดแต่เขาเฮาอยู่นะ
เขาคือเฮาอยู่นะ
ไปก็โอ้ยได้กินละ
ไปซะเอาไป
ไปได้กินเหรอวะ
นี่นะคะกับข้าวเที่ยงนะคะ
ได้ผลเรือมาเบิ่งในให้พอบ่
ได้เห็ดได้เห็ดย่าได้กินแกงเห็ดคักๆมื้อนี้นะ
บ่
ข่อยว่าสิได้เก็บยอดหมักบวบมาใส่อันใส่แกงหน่อไม้น่ะเห็นดอกนึงเห็นดอกนึงละเคี่ยไปเคี่ยไปแล้วเห็นอีกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกไปเรื่อยๆเห็นไหม
อยู่สิเลย
โอ้ยอยู่ในต้นไม้อะวะ
ไม่นี่บ่
โอ้
ไม่นี่บ่มองเก่า
ยา
นะเขาฟังไว้
เออมันสิจ่ายมันของมันก็ข้างอันเก่ามันของ
มันเอา
จ่ายมัน
ตุ้มโฮมกันนะคะหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้นะคะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะ สวัสดี